ว้าว ว้าว
ให้มันมีความเข้มโปรยเสน่ห์สิผู้ชาย
หลังกล้องพี่แอฟเป็นไงบ้างคะ
แม่ครับ
อุ้ยเรียกแม่เลยเหรอ
เออเรียกแม่ตลอดในถึงอยู่ในกองคือเราเราพยายามให้แบบ ให้ชินเนี่ยให้ชินว่าเฮ้ยมันแม่เป็นแม่นะเป็นแม่นะถึงหน้าตาเขาจะดูแบบเป็นพี่สาวเราก็เหอะ
นะปุ๊บแล้วหนูไปเลยปึ๊บแล้วก็รีบเปลี่ยนอารมณ์สิ เวลา หมดคิ้วได้กัดกรามก้าวยาวๆก้าวยาวกว่านี้ ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับอุ้มในว้าวดาราอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะอันนี้มาแนวสวยนะคะไม่ได้แนวสะพรึง คุณวันนี้ต้องแต่งหน้าเต็มมาลุคเต็มแบบนี้ค่ะเพราะมาเจอซูเปอร์โมเดลอย่างพี่ลูกเกดเมทินีไงพี่ลูกเกดเมทินีเนี่ยเขาสอนให้เราได้รู้จักกันพัฒนาบุคลิกภาพสอนการเดินแบบสอนทุกอย่างที่ Muse by เมทินีเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะว่าคอร์สที่พี่ลูกเกดสอนเนี่ยเราจะพัฒนาบุคลิกภาพได้อย่างไรใช่ค่ะอุ้มใช้คำว่าเราเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราคนธรรมดาก็สามารถเรียนไปด้วยได้เดี๋ยวอุ้มก็ไปเรียนด้วยถ้าอย่างนั้นเราไปว้าวพี่ลูกเกดที่ Muse by เมทินีกันเลยค่ะ
ให้มันมีความเข้มโปรยเสน่ห์สิผู้ชาย
ไปค่ะไปว้าวพี่เกดกันค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
ขนตาเธอแบบ แจ่มมากเลยนะเนี่ย
ตัวมาหา แต่งตัวมาหาแม่ก็ต้องแบบนี้หรือเปล่าคะ
จริงเหรอ
คือเบอร์นี้ได้ไหมคะ
โอ้โห ก็หนูจะไปเวทีไหนคะหืม
เวทีไหนก็ได้ค่ะที่มีแม่ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นการแต่งตัวที่ให้เกียรติคุณแม่ไหมคะ นี่คือเป็นชีวิตประจำวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณแม่จะต้องมาที่นี่เหรอคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือทุกวันเสาร์ก็จะอยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวพอเปิดรุ่นที่สามก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์
บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าที่นี่คือพี่เกดมาทำอะไรมันคือที่ที่สถาน
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สตูดิโอ Mini Size ที่ The Street ตรงรัชดาภิเษกนะคะแล้ว
ค่ะ
Muse by Metini คือ Academy สอนเกี่ยวกับบุคลิกภาพ การเดินแบบ การเป็นนางงามที่นี่ด้วยค่ะ
ครบวงจร
ครบวงจรค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มาเพื่อประกวดนางงาม แต่อยากจะพัฒนาบุคลิกภาพ
ก็มาที่นี่ได้เลยใช่
ก็ได้เหรอคะ
เพราะหนึ่งเนี่ยมันเริ่มจากบุคลิกที่ดีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหลาย ๆ คนมาเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
เดินหลังค่อม แล้วก็หรือแบบว่าเป็นเป็นเป็นแบบเนี้ยแบบ
ไม่มั่นใจอ่ะ
คือไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเราจะฝึกในเรื่องของเออวินัยวิธีคิด
ค่ะ
mindset นะคะ
ค่ะ โอ้ยนี่สำคัญสุด
ใช่แล้วก็รวมไปถึงความรับผิดชอบด้วยนะคะ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ เด็กอายุ สี่ห้า ขวบที่มาเรียนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ห้าขวบก็เรียนแล้วเหรอคะ
ถูกค่ะ เราเรารับตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปค่ะ
สี่ขวบเด็กสุดแล้วที่เยอะสุดที่เรียนตอนนี้คือกี่ขวบ
มี สามสิบหก ค่ะ อายุอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
นะคะ
ฮ่าฮ่า
เด็กกว่าหนูอีก
ฮ่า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 
นะ แปลว่าถ้าเกิดหนูจะเรียนหนูเรียนได้ไหมอะคะ
ได้สิคะ
ได้อยู่นะคะ
เรียนได้ละรับหมดในเรื่องของบุคลิกเราจะเริ่มด้วยการยืน การเดินให้มั่นใจ
ค่ะ
ให้มีบุคลิกที่ดี แล้วหลังจากนั้นก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเรียนไปทางด้านไหน
อ๋อผู้ชายก็เรียนนะคะคุณผู้ชม
ผู้ชายเรียนค่ะ เดี๋ยวจะเนี่ยค่ะผู้ชายมีเข้ามาแล้วนะคะหนุ่มๆเข้ามาแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เกดต้องสอนแล้วฉะนั้นเดี๋ยวระหว่างนี้อุ้มขออนุญาตเรียนรู้ไปด้วยได้ไหมคะ
โอเค โอเค ได้ได้ได้ค่ะ ช่วงแรกเราจะ warm up ก่อน อาจจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะค่ะ
เอาถอดรองเท้าเหรอคะตายแล้วต้องลงจากตึก
ค่ะยืดตัวไว้ ยืดตัวไว้ เวลาเราอยู่ปลายแคทวอล์กแล้วเนี่ยพยายามอย่ารีบ ดี
ไม่ใช้หน้าเท้านะคะทั้งชายและหญิงใช้ส้นเท้า เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างหนึ่งสองสาม change one two three change one two three เปลี่ยนไป
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เอาเหน็บไว้ในกิน ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ดีไซเนอร์คนสวย Very good. You, your rhythm is really good. เราไม่สนใจแล้วก็ walk ต่อ
พี่เกดค่ะ
อ๋อฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เกดก่อน
เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติวันนี้ตัวพี่ลูกเกดที่ได้เห็นผลิตผลเห็นลูกศิษย์ที่มีความเปลี่ยนแปลงไป จริง ๆ ไม่ใช่แค่คลาสวันนี้ด้วยที่ผ่านๆมารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เวลาเห็นน้องๆเขาเดินแล้วทำให้เราขนลุกกันเราบอกเขาเลย เนี่ยเนี่ยดูสิขนลุก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเห็นความแตกต่างของเขาอะแล้วมันเราเราภูมิใจอะคือสามหนุ่มน่ะบุคลิกดีขึ้นแต่ก่อนนี้นัดเดินนะคะ บางทีเขาก็เผลอเวลาเขาเดินหน้าเขาจะไปด้านหัวจะไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะเดินอย่างนี้ หรือเดินหลังค่อมไว้กับโชแปงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปรับแล้ว
ผู้หญิงตัวเล็กๆ ไม่สูงอย่างอุ้ม อยากมีบุคลิกภาพที่ดี บางคนรู้สึกว่าอ้าวก็ใช่สิก็ฉันไม่สูงอ่ะฉันอยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีอ่ะพี่เกดสามารถช่วยได้ไหมคะ
ได้น้องเฟิร์นกับน้องคิมมี่ก็มาจากหมู่บ้านสเมิร์ฟเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สอนให้เขาเนี่ยคิดเลยว่าตัวเองสูง ร้อยแปดสิบ พอ you คิดว่า you สูง ร้อยแปดสิบ you จะเดิน you จะมาเลย you จะมีความสง่าความมั่นใจเลย ยืนข้างคนที่สูงได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเราตัวเล็ก แล้วสอนพยายามสอนให้เขาเดินช้าลง แต่ก้าวให้กว้างขึ้น เพื่อจะได้มีความยาว
ค่ะ ค่ะ
ก้าวยาวๆก้าวยาวกว่านี้ให้กว้างกว่านี้
ถามความรู้สึกแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเรียนจนถึงวันนี้ค่ะ มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะสำหรับพวกเรา
เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นมั่นใจในในการเดินในแบบของตัวเองมากขึ้นเฟิร์นรู้สึกว่าแค่ครั้งที่สามอ่ะมันก็ได้เรียนรู้จากร่างกายของตัวเองมากขึ้นว่าเราทำได้แค่ไหนพัฒนาไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนกันมาเรียนคลาสนี้มันสอนหลายอย่างครับมันสอนให้แบบแค่แบบเหมือน present ตัวเองให้ดูแบบหลายๆแบบหลายๆมุมหลายๆสไตล์อะครับ
เขาแปงตอบดีมากเลยอ่ะ
พูดตั้งเยอะพูดตั้งเยอะ ชมหนูมากเลยอ่ะโยม
อยากอยาก
สำหรับพิมก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ จากตอนแรกที่มาเนี่ยพี่เกติว่าแบบเดินหลังค่อมนะ
อุ้ยจริงเหรอครั้งแรกเดินหลังค่อมเหรอวันนี้ไม่เลยนะ
ครั้งแรกมาเดินหลังค่อมค่ะพี่เกดนี่คือติเลยว่าเดินดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยเดินแบบพยายามแบบแบบองค์ใหญ่ๆไว้องค์ใหญ่ๆไว้พิมก็แบบโอเคก็ตั้งสามคลาสอะก็คือแบบเหมือนพี่เกดก็ชมมาเรื่อยๆว่าแบบเออพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนเป็นคนหลังค่อมเหมือนกันนั่งหลังค่อมมากเวลาอยู่นี่ใช่ไหมพอเราอยู่บ้านไงเราเผลอๆนั่งอยู่เงี้ยเฮ้ย มันแบบเมื่อกี้มันไม่ถูกไม่ควรเลยอ่ะมันต้องแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่มันก็จะส่งไปในการเล่นละครหรือเข้าฉากหรืออะไรใดๆด้วยใช่ไหมคะยังไงบ้างเพราะล่าสุดก็เพิ่งไปถ่ายมา
ใช่
เห็นชัดเลยว่าแบบ
เฟิร์นเห็นความเปลี่ยนแปลงของไบร์ทในในการเข้าฉากละคร
คือการยืนการวางท่าทางของเขาด้วยตัวละครเขาเนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยเขาไม่ได้พูดเยอะการแสดงออกทางร่างกายเขาจะต้องชัดมากว่าเขาเป็นเป็นคนยังไงน่าค้นหายังไงเรารู้สึกได้ว่าเขาใส่นอกจากสร้าง character ให้ตัวละครแล้วมัน character มันดูสวยงาม
มีพลังส่งพลังออกมาส่งพลังออกมาดี เบาๆทิ้งมือเบาๆ
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดนี้มันเอาไปปรับใช้ได้หมดเลยเนาะพี่เกดเนาะทั้งเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิง
หรือว่าเป็น เอ อี ต้องไปพบลูกค้าอะไรต่างๆคือการที่มีบุคลิกที่ดีเนี่ยมันสำคัญมาก
ขอเลยนะคะนี่ขอแทนแฟนๆเลยนะคะต้องมีผลงานให้แฟนๆช่องวันได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ
แน่นอนค่ะ
อย่ามาเป็นคุณครูแล้วก็หายไปแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะก็รอดูอยู่ว่าทศพลเมื่อไหร่จะให้นัด มาหาลูกคิดถึงลูกมากเลยเนี่ยทศคะ
พี่เกดพี่เกดได้ดูแล้วพี่เกดรู้สึกอย่างลูกหล่อมาก
ตายละทำไมลูกของนัดกับทศนี่แบบว่า หล่อเหลือเกิน
ว่านะต้องรอดูสามหนุ่มสามมุมคูณสองเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีนัดกลับมาแต่ว่าจะกลับมาในสถานการณ์แบบไหน
ต้องรอดู
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่เราจำได้เพราะนัดเป็นคนเดียวที่ยังอยู่และเราและเรารู้ตัวตนว่านี่คือแม่ของเฟิร์สโอ้ อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวให้พี่เกดพักผ่อนนะคะเพราะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้สอนเสร็จก็ต้องไปทานยาคลายกล้ามเนื้อด้วยอะไรด้วย
ค่ะค่ะปวดหลังมากค่ะ
นี่ไม่ได้มุกนะพูดจริงๆคุณครูเองก็เต็มที่เหมือนกันนะคะขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่น่ารักกับว้าวดาราเสมอนะคะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะยินดีค่ะ
ว้าว
วันพุธที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะที่เราจะได้ดูละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอละครที่พี่แอฟทักษอรกลับมาโชว์ฝีมือทางการแสดงอีกครั้งในรอบ แปด ปีซึ่งพี่แอฟได้ประชันฝีมือกับนักแสดงคุณภาพหลายคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นต่อธนภพตู่ภพธรอ่ำอมรินทร์เหน่งสรันริชชี่อรเนตแล้วก็ยังมีนักแสดงคุณภาพที่มาร่วมสร้างสีสันอีกเพียบ
เรื่องนี้พี่เหน่งเกี่ยวข้องกับพี่แอฟยังไงคะ
ก็เป็นพี่สาวครับ
เป็นพี่สาวก็เชื่อเด้อ
สพรู้รู้ตัว
แต่ในความเป็นจริงคือ
ก็คือเป็นแม่เป็นแม่เราเล่นเป็นลูกของพี่แอฟนี่ครับ
เป็นแม่ที่น่ารักขนาดไหนคะพี่แอฟ
ถ้าในเรื่องก็คือไม่ลงรอยกันเท่าไหร่มันเป็น character ไงเหมือนพี่แอฟเขาก็จะมี role model role model หนึ่งที่แบบอยากจะเอาพ่อที่ตายไปแล้วอะมาฝังอยู่ในตัวเราให้เราเป็นแบบนั้น ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้ไม่ชอบพ่อขนาดนั้นแต่คือด้วยด้วยสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราไม่ชอบพ่อด้วยแล้วเราก็ไม่อยากถูกบังคับด้วย
นี่มันเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อทำผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
พามหยุดพูดจาไม่ดีกับพ่อนะ
ทำไมแม่ต้องเข้าข้างพ่อด้วยทั้งที่แม่ต้องเสี่ยงตายว่าพ่อไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
พ่อภาคเนี่ยทำไปเพื่อลูกเมีย
และถ้าทำเพื่อครอบครัวทำไมเขาทิ้งเราไปล่ะครับ
ห้าสี่สามสอง
พวกมันเป็นใครก็ไม่รู้แต่เราต้องมาซวยเพราะพ่อไร้ความรับผิดชอบ
คนที่ผิดไม่ใช่พ่อเราแต่คือคนพวกนั้น ค่ะ
มันสะท้อนชีวิตจริงเหมือนกันบางทีคุณพ่อคุณแม่อยากให้เราเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆจนแบบ force เรามากๆ force เรามากๆแต่ว่าจริงๆอ่ะโดยเนื้อแท้แล้วลูกไม่ได้เกลียดสิ่งนั้นนะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบทำไมต้องบังคับฉัน
อย่ามาตีกรอบให้ฉันเป็นแบบนั้น
ทำไมก็เลยต่อต้านอะไรเงี้ย
หลังกล้องพี่แอฟเป็นไงบ้างคะ
แม่ครับ
อุ้ยเรียกแม่เลยเหรอ
เออเรียกแม่ตลอดในถึงอยู่ในกองคือเราเราพยายามให้แบบ ให้ชินให้ชินว่าเฮ้ยมันแม่เป็นแม่นะเป็นแม่นะถึงหน้าตาเขาจะดูแบบเป็นพี่สาวเราก็เหอะ แต่ว่าเราก็ต้องไม่งั้นเราจะแบบ
ไม่อินไม่
เออเราต้องเรียกแม่ตลอดแบบแม่ครับนู่นนี่นู่นนี่
อ่ะแล้วแม่เป็นไงแม่เป็นคนยังไงคะอยู่ในกอง
คนภายนอกอาจจะคิดว่าเอ้ยแม่เป็นคนเรียบร้อยมากเรียบร้อยแบบนู่นนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแม่เป็นคนชิลมากหมายถึงว่า
ลุย
ใช่ก็ตามที่เห็นฉากทุกฉากแม่ก็เล่นเองหมดอะไรเงี้ยกระโดดน้ำปีนผาใครจะคิดวันหนึ่งว่าพี่แอฟทักษอรจะมากระโดดหน้าผาเองกระโดดลงน้ำทะเลที่ก้นลึกเท่าไหร่ก็ไม่รู้กระโดดเองอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแบบกับเหน่งอ่ะเขาก็เขาก็เรียกเหน่งลูกลูกนะตลอดอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็พยายามเรียกกันอย่างงี้แล้วก็ช่วงคิวแรกๆเหน่งเก่งมากครับเพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นละครเนาะโอ้โหเราเล่นกับแสดงรุ่นใหญ่ด้วยมีทั้งพี่แอฟพี่อัมมีพี่ต่อด้วยที่แบบเขาก็เล่นมาเยอะแบบประสบการณ์เยอะมากเราก็แบบเกรงว่าแบบเฮ้ยเราจะกลัวจะไปทำให้เขาช้าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเออทุกคนแบบ ทุกคนเต็มที่ก็ก็ไม่แปลกใจที่เขาแบบเขาเขามาถึงจุดนี้ได้นอกจากฝีมือแล้วก็แบบมีความโอบอ้อมอารีมีความแบบช่วยเหลือเราตลอดอะไรเงี้ยครับ
พี่แอฟก็น่ารักค่ะ พี่ <coughs> แอฟแบบจริงๆพี่แอฟแบบแบบชอบเอาขนมมาฝากหนู <laughs> ขนมแบบ เยอะมากเหมือนตอนนั้นพี่แอฟเอาคอนเฟกมาแจก
ค่ะ
หนูได้เยอะสุดเลยค่ะ หนูภูมิใจมาก happy มากค่ะกินเยอะพี่แอฟก็ดีใจจังเลยที่กินเยอะอะไรพี่แอฟบอกแค่เห็นหนูกินก็มีความสุขแล้ว
หลังจากได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของดาราในกองถ่ายละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอแล้ว ทางเราคิดว่าสาเหตุที่ริชชี่จะต้องเติมพลังด้วยขนมอยู่เสมอน่าจะเป็นเพราะว่าหลายๆครั้งน้องต้องใช้พลังในการเข้าฉากเออไม่ใช่พลังที่จะไปต่อสู้กับใครนะคะแต่ว่าเป็นพลังที่ต้องยืนให้ไหวเมื่อมีใครมาทำให้น้องเกือบล้มทั้งยืนแบบนี้ค่ะ
วันแรกเลยวันแรกคือแบบไปถึงปุ๊บเป็นถนนเส้นยาวๆเส้นหนึ่งมีคลองอยู่แล้วก็มีพี่เอ็กต้าเป็นแบบ พี่วินมอไซค์ประมาณยี่สิบสามสิบคนทุบตีกัน แล้วเราอะต้องวิ่งผ่านดงนั้นไปสามคน เขาเขาจะเป็นคนเต็มที่แบบให้ถ้าถ้าเลือกได้เขาอยากเล่นจริงอะไรเงี้ย
เขาแบบ
นึกออกปะ
เหมือนเล่นจริงเจ็บจริงเอา feel อะค่ะ
อย่าพลาดชมความเข้มข้นตอนแรกของละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่พร้อมออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แห่งนี้วันพุธที่ สามสิบ กันยายนนี้ สองทุ่มสิบห้า สองชั่วโมงเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
มาว้าวดารากันต่อกับมารีเบรินเนอร์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้จัดเต็มเพื่อมารีเลยก็คือว่าพยายามแต่งหน้าให้มันเกี่ยวข้องกับการแข่งรถ ตอนนี้มารีเบรินเนอร์เนี่ยไม่ได้แค่เป็นนางเอกของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะแต่ว่าเธอเนี่ยผันตัวเองไปเป็นนักแข่งรถซึ่งวันนี้ในกิจกรรมที่มารีมาทำนะคะก็คือว่ามาสอบแล้วก็มา test สนามอยากเห็นไหมคะลุคของมารีแบบเต็มๆที่มันทำให้คุณผู้ชมได้ว้าวแน่นอนกับการเป็นนักแข่งรถจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปว้าวมารีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยใครชนะ
ชัยชนะและจุดเริ่มต้น ฉันตั้งใจจะมาบอกเธอว่าฉันรอเธอที่จุดเริ่มต้นและอยากให้เธอได้ชัยชนะ ดีไหมเพื่อมารีสามารถทำได้ค่ะตัวของมารีเองเนี่ยกำลังจะลงสนามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะมาแข่งรถนี้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมคะ
เตรียมใจใจเราต้องพร้อมนะคะแล้วก็เตรียมร่างกายด้วยร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นกับการได้เห็นมารีเป็นลูกนักแข่งนะคะเดี๋ยวให้มารีเนี่ยไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อุ้มเชียร์อยู่ตรงนี้
โอเค
เราจะให้มารีเข้าสู่สนามแล้วแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะค่ะ
นั่นแหละเบิ้ลประมาณนั้นนะ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ ผมก็เป็นนักแข่งโตโยต้าก็เลยมาได้รับหน้าที่มาเป็นเทรนเนอร์น้องเป็น instructor แล้วก็ดูแล ซึ่งน้องตอนนี้เป็นสนามแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าขับได้จบแล้วครบก็ถือว่าตามที่เป้าหมายที่เราวางไว้ก่อน
คำว่าขับแล้วจบแล้วครบมีคนที่ขับไม่จบนี่มันเป็นรูปแบบไหนคะ
ทั้งชนก็ดีสมาธิไม่มีหลุดเองก็มีครับเยอะครับ
นี่คือแปลว่าเป็นเด็กที่สมาธิดีมาก
ใช่
พอได้มีโอกาสมาฟังพี่เขามาคอยประกบพี่ต้นช่วยอะไรได้เยอะมากขนาดไหนคะ
ให้ความมั่นใจเยอะมากค่ะคือถ้าแบบถ้ามีพี่ต้นคอยกำกับอะไรเงี้ยก็จะแบบรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยแบบจะกล้าทำในแบบสิ่งที่แบบถ้าเราขับคนเดียวบางทีเราจะแบบกะจังหวะเบรกอะไรเงี้ยเราจะกะเองแล้วเราก็จะแบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตรงนี้รถจะเอาอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่พอแบบอ่ามีพี่ต้นคอยบอกอะไรเงี้ยก็จะแบบมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่า มารีสุดยอดมากอะมารีขับเกียร์ธรรมดา
จริงๆมันขับยากกว่าปกติผมยังตกใจเลยนะว่าเพราะว่าคลัตช์ของที่ใช้มันจะเป็นคลัตช์ที่ modify มามันค่อนข้างแข็งตอนนี้ขับออกตัวครั้งแรกไม่ดับโอ้ตกใจ
พี่อุ้มมามานั่งรถเล่นกับหนูมา
อ่าพี่อะไรพี่อุ้มใช่ไหม
อุ้มใช่
เข้านี้ให้เสียวๆเข้านี้ให้เสียวๆ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะเราเชื่อใจมารีค่ะ เฮ้
ไปค่ะ
เฮ้
รถเล่น สนุกไหมคะ
ดีจะตาย มารีขับไม่น่ากลัวเลย มารีขับไม่น่ากลัวเลย มารี เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่มานะ พี่ไม่กลัวอะไรเลย พี่ไม่กลัวอะไรเลย คือขึ้นไปนั่งอะถามว่ามันมีความเสียวไหมมันก็จะเสียวเวลาที่ที่จังหวะที่แบบ มันกำลังจะต้องเข้าโค้งหรือว่าจะต้องหลบสิ่งกีดขวางอะ เอาจากใจพี่เลยนะ พี่รู้สึกว้าวจริง ๆ นะ
จริงเหรอ
จริง เพราะพี่รู้สึกว่าปกติเวลาเจอมารีเราเจอที่กองถ่ายละครมิวสิกวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลุคของการเป็นนักแสดง แต่พอวันนี้เป็นลุคนักแข่งแล้วได้ไปนั่งในรถมาแล้วที่มารีเป็นคนขับทำไมถึงชิลขนาดนั้น
สนุกจริงๆเหมือนพอเราอยู่ในสนามซ้อมแบบนี้เราสนุก
อืม
มัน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 เป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบเหมือนเราได้เล่นกีฬาอะไรสักอย่างที่เราชอบมากๆเฮ้ยเรามีความสุขจังเลยอะ
อืม
ณตอนที่ขับอะ
มันเหมือนคลายเครียดด้วยเนาะ
เวลาที่ขับอยู่ในรถเนี่ยสิ่งเดียวที่ชอบมากมันจะเหมือนเราเหมือนเราได้เบรกจากโลกภายนอกอะ เหมือนเราได้แบบเข้ามาโฟกัสกับสิ่งนี้สิ่งเดียวโดยที่เราไม่ต้องแบบไม่ต้องไปกังวลอย่างอื่น ไม่ต้องนึกถึงอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือแบบตอนที่ขับคือขับอย่างเดียวจริง ๆ สมองก็คือขับอย่างเดียว
วินาทีแรกอะที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาเป็นคนแข่งรถ มันมีเสียงค้านจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยมารีอ่ะอันตรายมีปะ
มันก็จะมีทุกคนก็จะถามคืออย่างคุณแม่เนี่ยมีถามว่าแบบ ไปแข่งรถแน่ใจเหรอแล้วมันไม่อันตรายเหรอแล้วแบบดูแบบไม่อยากให้แข่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบบเป็นห่วง จริง ๆ มันก็อันตรายทุกกีฬา คือไม่ว่าคุณจะแบบ ขี่ม้าเล่น wakeboard หรือทำอะไรก็ตามอะคือมันมีโอกาสอยู่แล้วว่าโอเคมันมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วที่เราอาจจะแบบเออเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบ อาจจะแบบอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็คือมันก็มีกฎมันมีกฎเยอะกว่าที่เราคิด
มันมีจุดที่ safe
แต่จริง ๆ คือ safety สูงกว่ารถทั่วไป
ยังไงนะคะ
อยู่แล้ว ก็คือมันมีตัวแบบ roll bar ซึ่งมันก็จะช่วยพยุงตัวรถไว้ไม่ว่ารถจะคว่ำเนี่ยไม่มีทางที่รถจะบี้
อ่า
หรือว่าชุดที่นักแข่งใส่อะไรเงี้ยก็คือแบบเราใส่แบบเราใส่เขาเรียกว่าฮานตรงคอ
มัน save เรา
ก็คือล็อกคอคือยังให้คอไม่หัก ถ้าสมมติว่าแบบเรากระแทกหรือเราอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถ้าหัวเราไปแรงอะไรเงี้ยมันก็จะคอหัก อันนี้คือ
ค่ะ
save คอ เรามีหมวกกันน็อก
ค่ะ
จริงจังมี shield ปิดทุกอย่างคือแบบมีเน็ตข้างรถกันถ้ากระจกแตกมันจะได้ไม่เข้ามาบาดตัว ชุดที่ใส่ทุกอย่างถุงเท้าอย่างรองเท้าทุกอย่างมันคือกันไฟหมดเลย
อื
ก็คือถ้าไฟลุกอะเรายังมีเวลาที่เราออกจากรถได้โดยปลอดภัยโดยที่เราไม่ได้เป็นอะไร
ม
มันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนมันแบบเขาคิดมาแล้วอะ
ไปแล้วครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว
นี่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 มารีเบอร์เนอร์มารีเบอร์เนอร์ครับ
ความว้าวที่สุดอะวินาทีไหน วินาทีที่ก่อนหรือระหว่างหรือหลังจากแข่งเสร็จ
ว้าวที่สุดน่าจะเป็นตอนสตาร์ท โอ้โห คือครั้งแรกที่ลงสนามแข่ง การสตาร์ทมันตอนแรกมันตื่นเต้นมาก คือมันรู้สึกแบบ เฮ้ยเป็นแบบนี่คือการแข่งขันจริง ๆ แล้วอะแบบระดับประเทศอะเรามานั่งอยู่ในรถแบบว่ารอเตรียมสตาร์ท คือทุกอย่างเหมือนแบบเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนเราแบบเบลอไปหมดแล้วอะ คือ ห้า นาทีจะแข่งเรายังวิ่งเข้าห้องน้ำอยู่เลยตื่นเต้นปวดฉี่ จริงๆ มันตื่นเต้นมากแล้วมันก็แบบคือมันคิดเต็มไปหมดเลยว่าแบบเฮ้ยเราตอนสตาร์ทแล้วถ้าคันข้างหน้าไม่ไปแล้วเราก็ต้องหักหลบหรือว่าถ้าแบบอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราสตาร์ทออกไปเนี่ยมันเหมือนโค้งแรกอ่ะมันจะเป็นโค้งที่ทุกคนแย่งกันเข้าเพราะทุกคนทุกคนมาด้วยความเร็วพร้อมกัน
ค่ะ
อืมคือแบบโอ้โห ยากอ่ะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเพราะมันจะเป็นไฟขึ้นมันจะขึ้นไฟเหลืองแล้วมันก็จะแบบ มันจะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ดับพรึบดับปุ๊บคือไปคือเหยียบเลยแล้วเชื่อไหม ดับปุ๊บนี่คือ ค้างอ่ะ ค้างแป๊บนึงคือ delay ประมาณสองวิอ่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบอ้าวดับแล้วเหรอมันเหมือนมันแบบคือจริงๆนะครั้งแรกที่ทำคือแบบเหมือนพี่พี่พี่ก็จะเล่าชอบเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยมีบางคนเหมือนแบบตื่นเต้นจนแบบเข้าเกียร์ถอยหลังถอยออกไปเลย
จริงเหรอ
เออมันมีมันมีเหมือนมีเยอะมากคนที่แบบหรือแบบลืมเข้าเกียร์หรือเข้าเกียร์ผิดหรืออะไรเงี้ย
เวลาที่มารีแข่งอ่ะพี่อุ้มสังเกตเห็นอย่างหนึ่งระหว่างที่มารีกำลังตื่นเต้นอยู่แล้วก็แบบพาตัวเองไปจนถึงเส้นชัยรักแข่งจนจบให้ได้อ่ะมันมีคนที่มาให้กำลังใจมารีเยอะซึ่งมันส่งผลอะไรกับเราบ้างไหม
happy มากคือรู้สึกว่าแบบจริงๆอ่ะตอนที่แข่งเสร็จสนามแรกคือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะแบบติดตามเยอะขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยคือถึงขั้นที่แบบ คือทีมที่ทำ Facebook Toyota อะไรเงี้ยมีการแบบเฮ้ยมาพูดเลยว่าแบบ มีคนดูเยอะมากแล้วก็เหมือน feel แบบว่ามีคนส่งกำลังใจแบบมีแต่แบบมารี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 อะไรเงี้ยแล้วคือเราแบบ เฮ้ยจริงเหรอแบบคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เหรอก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบทั้งรู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าแบบทุกคนน่ารักมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจอยากทำให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอท้อมเข้ามาใส่
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เชียร์ถ้าใครที่ยังไม่ติดตามก็สนามหน้าก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
พยายามทำเต็มที่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแบบ อีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสได้มาเริ่มจริงๆมันก็คืออาชีพหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าอยากทำให้มันดีคือทั้งชอบแล้วก็รู้สึกว่าอยากพัฒนา ให้ขับเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็เชียร์กันได้นะคะขอบคุณนะคะที่เชียร์กัน
แล้วสนามต่อไป
สนามต่อไปคือสนามบุรีรัมย์ค่ะ
ว้าวประมาณประมาณเดือนไหนอะคะ
เดือนหน้าค่ะเดือนหน้าช่วงประมาณยี่สิบกว่าๆค่ะ
ตุลา
ใช่ค่ะ ชอบอยากทำอยากทำให้ได้ดีที่สุดจริงๆพอแบบเราได้รับโอกาสแล้วก็แบบ ทำให้เต็มที่
หลังจากนี้ต่อไปเธอยังมีพวกเราเป็นกำลังใจให้กับเธอเสมอในทุกๆสนามการแข่งขันสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ